ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะสมมต์กันนะทําการไลฟ์สดด้วยกล้องหน้านะครับกล้องสดนะครับก้องผมไม่มีตัดแต่งหรือตัดต่อแบบทางอื่นนะผมลงแค่สิบห้าคลิปละเต็มที่นะสิบสามสิบสี่สิบห้านาทีนะผมจะลงแค่นี้ประมาณสองคลิปวันนี้ <c oughs> เดี๋ยวผมเปลี่ยนอันนี้ไปแล้วนะผมปิดพะสวดไปแล้วเดี๋ยวผมจะสวดให้ฟัง ก็ส่วนอาจจะไม่เพาะเหมือนในรายการทีวีอะเนาะบทนี้ยังส่วนไม่เป็นนะครับอัญชนเทวดาเพราะว่าเพิ่งคัดนม่ฟังมาจาก YouTube แต่พระสวนร้อยแปดหรืออะไรนี่พระอาจารย์ผมอะสอนหมดเพราะว่าพระอาจารย์จะเป็นคนชี้หมดสมาธิหรือการนั่งอะไรทุกอย่าง

พุทธัง阿拉ธนาังธรรมังนังธรรมังนังสังฆังนังธรรมังนังมาตาปิตุอรลลธนนังกูรุอาชาลียัง阿拉ธนนังพุทธังปสิติธรรมังปสิติสังฆังปสิติพุทธังปสิติธรรมังปสิติสังฆังปสิติพุทธังมาปสิติธรรมังมาปสิติสังฆังมาปสิติพุทโธพุทเทพุทธังอิติปิโสะวะพุทโธพุทเทพุทธังอิติปิโสะวะพุทโธพุทเทพุทธังอิติปิโสะวะ พุทโธพุทเธพุทังรอิติปโสกวาสัมมาธัมมานโมพุทธยะพุทโธเจตโสเโสกวาติ12โกวาสัมมาสัพโต12โกวาสัมมาระหังพุทโธเจตโสเตโสกวาติเจกวาสัมมาโตติตโกวาสัมมาระหังพุทโธ12 1โสกวาติ12โกวะอิปโสกวาสัมมาระหังพุทโธ12 1โสกวาติเจกวาสัมมาโตติตโกวาสัมมาระหังสัมมาสมมานโมทิยะ ธรรมังติควาติติสควาสัมมาสพโตติควาสรมมาระหังสัมมะสมมานโมกุทธยะสังฆังติโสควาติติโสควาสัมมาสพโตติโสควาสมารหังสัมมะสมานโมกุทธยะ <c oughs> สลาชานสะเสณสะพันธุงนลิทันปาลิตปาลิลนุภาโวสธาลขาตุติปาลิต,ตาวานเมตังสเมตังพันตา วิขิจิตาปลิตังสนันตูสังเขกะเมจะรู้เปสิเเดี๋ยวอ,อันนี้ก่อนเราพักก่อน